หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การใช้อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ ความหมายของธุรกิจคือ กิจกรรมต่างๆที่ทำให้ผลิตสินค้าและบริการ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน มีการจำหน่าย มีการกระจายสินค้า และมีประโยชน์ การดำเนินธุรกิจหมายถึงการทำกิจกรรมใดๆที่ทำให้เกิดการซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้า และมีวัตถุประสงค์เพื่อได้รับประโยชน์จากกิจกรรมนั้นๆ โดยผ่านช่องทางการจำหน่ายในรูปแบบของร้านค้า ฝากขาย และดำเนินธุรกิจในระบบอินเทอร์เน็ต การนำอินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนร่วมในงานธุรกิจมีประโยชน์อย่างมาก คือช่วยในการสนับสนุนทำการช่วยในการสนับสนุนการทำงานของพนักงานฝ่ายต่างๆ การพัฒนารูปแบบใหม่ อินเทอร์เน็ต เป็นสื่อกลางทางการค้าที่ทันสมัย ซึ่งทำให้ธุรกิจสามารถแข่งขันกับธุรกิจอื่นได้ ในยุคของอินเทอร์เน็ต ความเร็วกลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด โดยแผนงานดังกล่าวจะประสบความสำเร็จได้ ต้องวางแผนการทำงานเพื่อตอบสนองคำถามพื้นฐาน วัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจ หนึ่ง เพื่อให้ธุรกิจของตนเองพร้อมให้บริการแก่ลูกค้าทางอินเทอร์เน็ต สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างเครือข่ายของธุรกิจ สาม เพื่อให้ข้อมูลของธุรกิจพร้อมให้ลูกค้าค้นหาได้ สี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้า ห้า เพื่อขยายผลและขอบเขตการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น หก เพื่อขจัดปัญหาด้านเวลาดำเนินการของธุรกิจ เจ็ด เพื่อขายสินค้าหรือหรือบริการ สาระน่ารู้ การที่นักศึกษาได้ทราบว่าอินเทอร์เน็ตที่มาเกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างไรนั้น ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องค้นหา เพราะทุกส่วนรอบตัวเราและรอบวงการธุรกิจล้วนแต่ใช้อินเทอร์เน็ตมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น แปด เพื่อนำเสนอข้อมูลของธุรกิจแบบมัลติมีเดีย เก้า เพื่อเข้าสู่ตลาดที่มีลูกค้า เพื่อเข้าสู่ตลาดลูกค้าที่มีความต้องการบริโภคสินค้าสูง ประโยชน์ของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ประโยชน์ต่อผู้บริโภค สอง ประโยชน์ต่อผู้ผลิต สาม ประโยชน์ต่อผู้จำหน่าย ลักษณะของงานพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง เพื่อเพิ่มช่องทางในการทำการตลาดและขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า สอง เป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการให้รู้จักในแพร่หลายมากขึ้น สาม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริโภคไม่ต้องเสียเวลา ข้อดี หนึ่ง สามารถดำเนินการได้ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ดำเนินการอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว สาม สามารถประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการได้ทั่วโลกโดยใช้งบประมาณลงทุนน้อย สี่ ลดปัญหาการเดินทาง ข้อเสีย ผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต สอง ประเทศของผู้ซื้อและผู้ขายจะมีกฎหมายรองรับอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือไว้วางใจได้ สี่ สินค้าที่แสดงบนอินเทอร์เน็ตอาจไม่ตรงกับความเป็นจริง ความสำคัญของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจต่างๆ หนึ่ง การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจทางด้านการศึกษา สอง การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านธุรกิจการเงินและธนาคาร